นี่ครับเก๋งเรือหูครับนี่ แวววับกันไปเลยนี่โซนบาร์เบียร์บาร์เหล้าครับแต่ว่าไม่มีเหล้าไม่มีเบียร์นะครับ นั่งไปด้วยกับเรือไปด้วยครับ นี่ แวววับเลย โซนบาร์เบียร์บาร์เหล้านะ แต่ว่าไม่มีเหล้าไม่มีเบียร์ นี่เป็นควบคุมไฟ นี่ห้องนั่งเล่นนะครับ ข้างในก็ ห้องในท้ายเรือหูนะครับกว้างขวางมากยาวไปถึงใต้เรือเลย นี่โซนบาร์เบียร์บาร์เหล้านะครับ นี่ ก็เสร็จไป 80% แล้วนะครับ นี่ กงใส่ถังสเตนเลสนะ นี่เรือปลานะครับเรือปลาใน ฝนตกอะไรฝนสาดอะไรก็ไม่เปียกนะครับ 80% แล้ว หน้าเรืออะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เรือหูโซนเรือหู สวยๆเจ๋มๆกันไปเลยนะครับ นี่ ถ่ายภาพโดยนี่ เจ๋มๆกันไปเลยนะครับ ใหญ่อลังมากคู่เอกของเพเลยนะครับลำนี้ สุดยอดกันไปเลย โอเค เราเห็นเรือ นักท่องเที่ยวมาด้วยครับ เสียงเจิ้นครับ สวยๆเจ๋มๆกันไปเลยยังกับเรือแม่เลยกว้างขวางมาก ใหญ่อลังการมากเลย ขึ้นลงลำบากครับสูง โอเค คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ สวยงามอลังมาก กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารนู่นลอยดูเรือเสียงเจิ้นครับ เรือนักท่องเที่ยวครับ วันนึงวิ่ง2 รอบ เพราะช่วงนี้มี นักท่องเที่ยว ทั้งไทยทั้งนอก นี่ เสียงเจิ้น โอเค